มันไม่พูดไม่จาเลยอ่ะ รัดเลยอ่ะ ตอนเรามีโจรเลยทะเลทรายครับไม่มีกฎหมายมันจะแก้ที่ไหน ไอ้เหี้ยมันยิงกูโดน
ชุบเพื่อนด้วยเอชุบเพื่อนเห็น
เด้งแล้ว
ชุบชุบ
เอ้ยแป๊บนึง
ลุงลุงลุงออกมาหน่อยลุง
ตายพี่เหี้ย
ต่อยกลับไปเนาะ แต่กูต้องเหี้ย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
กูอะไรกระจอกกระจอกตายตายเหี้ย เหี้ยอะไรสัตว์กระจอกกูอะไร ตายเหี้ย
ตายตายตาย
เหี้ยอะไรนี้ไม่ขึ้นหรอยกระจอก
ไป ต้องชุบกูไปตาย ไอ้มาครับตายไหมวะ
หน้าหลังหน้าหลังตายพี่เหี้ยสวย หน้าหลัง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  เอาไหมหน้าหลัง เลยมึงฟังเลยมึงฟังมึงปล่อยตายเลยมึงปล่อยตายเหี้ยไม่มีเหี้ยเลย
ไอ้สัตว์ชุบเพื่อนอีก
ชุบมาชุบมาชุบมา ตายไปเหี้ย
เฮ้ยเลดเลดเลดได้เลดเลดเอาปะวะเลดชุบป้าเลดลีป้าเลดลีป้า ปากปืนปีอุ้ย
คู่มันจับคู่มัน
ไปมันชุบเยอะไปมันชุบเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ด้านหลังมีอีก
เพื่อนมาชุบเพื่อนมา
จะดูดีจัดดูดีจัดดูดีจัด ไม่ดูดีละเลดตายเยอะจัด เลดตายเยอะจัดเลดตายอย่างเดียวแล้วเลดเลดจะหมดแล้วดิ เลดจะหมดแล้วดิ เลดหมดอะดิ เลดหมดอะดิ
กระจอก กระจอกกับไอ้เหี้ยอะไรที่เป้ยกระจอกเว้ย
ควยแกงกากเลยเหี้ยทุเรศไอ้สัตว์ตัวฟรีเหี้ยนาเหี้ย ไม่เกิดไม่เกิดไม่เกิด
ตัวเดียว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 
ควยกะเหี้ยเลยที่เปิ้ลไม่เก่งเลยกระจอก
จองศพเลยจองศพเลยตายจองศพเลยตายจองศพ
นะใจมึงกลัวสีแดง
เห็นป่ะ
กลัวสีแดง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 ควายเหี้ยจอกเหี้ยควายเหี้ยควายเหี้ยกระจอกสัตว์เป็นควายกระจอก กูอะไรกูอะไร คือควายเหี้ย แกกระจอกเหี้ย
ห่อเลยห่อเลยห่อเลยมันเกิดแค่ตัวนึงเนี่ยเนี่ยฆ่ามัน ฆ่ามันมึงฆ่ามันเออมึงชูเพื่อนมึงชูเพื่อน ห่อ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 หอยหมด หอยหมดหอยหมด
เฉยอย่าลงไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาตาย ไอ้เฉยอย่าลงเดี๋ยวเขาตาย ไอ้โง่เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่โง่จังไอ้สัตว์เอ้ยเขาตายไปเลยมึงเห็นปะน่า กูก็วิ่งออกไปให้มึงมารับตรงนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยแต่เขาตายแล้วนะ ทำเพื่ออะไรอ่ะ อ๋อฮาคิเหรอไม่เห็นได้ยินเลยวะ มึงจะไอ้นี่ทำเหี้ยอะไรกูสาวิ่งไปเห็นปะเขาตายเลยเหี้ย ไปทีซี
ลุงจะไปปล้นผมเลยเหรอ
อะไรนะ
ลุงจะปล้นผมเลยเหรอผม
ไม่ได้ปลดกูแค่บอกมึงเฉยๆว่ากูวิ่งออกไปแล้ว
ผมจะมารับเลยจะรีบออกกันนั่นแหละ ดูดิขนาดแบบของเรายังมีกฎนับหนึ่งถึงห้ามันยังมีโจรด่าโจรอยู่เลย
อะไรนะ
ในทวิตอะเราขนาดเรามีกฎที่แบบต้อง
มึงอย่าไอ้นี่ดิสัตว์มึงอย่า ขับธรรมดา ไอ้โจรนรกกันเหรอ
ใช่ลุงเห็นนะขนาดเรายังมีแบบต้องพูดนะมันยังมีคนด่าเลยอะถ้าเราแบบตัดแบบไม่พูดออกไปอะ โหเมืองระเบิดอะคนแบบด่าทุกวันนะผมดูทรงอะ
กูไปหนึ่งจุดศูนย์กันนะ
ครับผม โทษทีครับ
อ้าวสวัสดีเพื่อนร่วมงาน
เขาทำ
สวัสดีครับ
อะไรอ่ะ
อันนี้ชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะเบอร์เกอร์เหรอ
ใช่ค่ะ
ให้เขาดูแลแทนกูกูไปละ
สวัสดีค่ะ
เขาทำทำหน้าที่แทนกู
สวยไหม
อะไรนะ
พี่ว่าเบอร์เกอร์สวยไหม ทรงผมนี้ work ปะ
ลำยองลำไย <laughs>